เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนา ของเซียนมืด วันศุกร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดมื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่ง เมื่อวันพุธลาวพัฒนาสามตัวมันออกหาเจ็ดหาล่างคือหา ของเซียนมืดนี่เขาตะเลขวิ่งเลขวิ่งนี่มาบนล่างพี่น้อง หา หนึ่งวัน เลขวิ่งมาหาบนล่าง ส่วนจับคู่พี่พี่น้อง เจ็ดมาอยู่หลักร้อยไป เจ็ดห้าเก้าเห็นบ่ บ่เข่าเนาะพี่น้องเขาแต่เลขวิ่งแต่เลขวิ่งนี่มาบนล่างนะพี่น้องนะ เลขวิ่งเข้าบนล่าง จับคู่ไม่เข้า เนาะ เอฟ ซี พี่น้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเข้าฟรีบ่ได้เสียเงินเสียค่าหรอกพี่น้อง ไอดีไลน์มาได้ตามเบอร์นี่แหละ หรือว่า สแกนไลน์ก็ได้พี่น้อง สะดวกกันได้ง่ายได้เฮ็ดอันนั้นนะ นี่เข้ากลุ่มฟรีไม่ได้เสียเงิน ลาวพัฒนาเซียนมืด วันศุกร์ ยี่สิบสอง ใกล้สิ้นปีเลยเนาะพี่น้องเนาะ อีกเดือนหนึงก็เท่าไปอีกละ วันศุกร์ที่ยี่สิบสอง ลาวพัฒนาเซียนมืด อืม บ่แม่นได้อพี่น้อง เลขวิน เลขวินได้อพี่น้องเด้อบ่มีไม้เอก ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หกอันนี้คือเลขวินของเซียนมืด ศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหก วิ่งบนล่าง ศูนย์ หนึ่ง เพิ่นเน้นให้ที่หนึ่งพี่น้อง เพิ่น เน้นหนึ่งร่องสองโอ้ยเด่นเน้นหนึ่งโอ้ยสองจะมา เพิ่นเน้นให้หนึ่ง ร่องศูนย์ เด่น หนึ่งรองศูนย์ ที่ไปแล้วทั้งสองอยู่เศร้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก มีเลขอยู่สามตัวสองคู่งวดมันหนึ่งกับบ่เข้าดอก เจ็ดไปอยู่หลักร้อยคน แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หกอันนี้คือเลขสามตัว เลขสามตัวจะมีสองคู่ แปดหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หก ตัวเพิ่นเน้นให้ก็มีหนึ่งสี่นี่แหละพี่น้อง กับศูนย์หกสองคู่สองหางนี่แหละ เพิ่นเน้นให้สองคู่สองหาง ของเซียนมืด เลขบ่หลายคู่ที่พี่น้อง หกคู่บนล่างไปกลับมา อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเราไปเนาะ วันศุกร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนมืด บนล่างนี่เพื่อนให้ เอ้ยเลขวินนี่เป็นบนล่างนี่ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก บนล่างเพื่อนให้วิ่งหนึ่งเอ้ยศูนย์กับหนึ่ง เพื่อนเน้นที่หนึ่ง ส่วนจับคู่ก็มี หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเพื่อนมาเน้นให้หนึ่งสี่กับศูนย์หก เลขสามตัวกับแปดหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หกพี่น้อง ระวังเลขมันสิมาเบิ่นมาหามึงได้พี่น้องนะ วันศุกร์ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้ได้พี่น้องนะ ถ้ามากระจัดถ้าขัดกระพานได้ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ขอบบุญขอบคุณเซียนมืดหลายๆขอให้พี่น้องโชคหมานกันรวยๆเฮงๆปังๆกันเด้อ มื้อแลงสองทุ่มครึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม